พลเอกวิจักรสิริบรรศพที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาพร้อมด้วยนายประวิทย์บุญมีผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริและคณะทำงานมูลนิธิชัยพัฒนาตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีน่านโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยและโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองที่ฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญกรมทหารพรานที่สามสิบสองตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านโดยได้รายงานผลการผลิตและเก็บเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆพัฒนาและคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ให้มีประสิทธิภาพและการสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยทางอาหารให้ชุมชนในพื้นที่จังหวัดน่านทั้งทางด้านของเกษตรปลอดภัยประมงและปศุสัตว์ค่ะซึ่งก็มีกลุ่มเกษตรกรและผู้สนใจทั้งนักเรียนนักศึกษาเข้าศึกษาดูงานเรียนรู้ในฐานต่างๆและยังได้มีการขยายผลโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยไปยัง สิบหก โรงเรียน ห้า อำเภอด้วยนะคะซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนแล้วก็ยังเป็นการปลูกฝังความรู้ให้กับเด็กนักเรียนด้วยค่ะส่วนโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองก็ได้ขยายผลไปยัง สาม พื้นที่เลยนะคะคุณผู้ชมทั้งตำบลหืมตองอำเภอเมืองน่านจำนวนหกร้อย จำนวน สองร้อยหกสิบแปด ครัวเรือนค่ะที่ตำบลม่วงตึ๊ดนะคะอำเภอภูเพียงจำนวน สองร้อยสอง ครัวเรือนค่ะและในเขตเทศบาลเมืองน่านอีกจำนวน สี่ร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือนด้วยกันนะคะ